สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถ SUV น่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับ จัดทรงสวยๆ สภาพสมบูรณ์ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ดีเซลครับ กับ Chevrolet Captiva ปี สองพันสิบ ครับ มือเดียวสภาพงามๆครับ จัดทรงไว้ให้เรียบร้อย สวยมากครับ คันนี้บอกเลย ใครที่สนใจนะครับ ยางใหม่ช่วงล่างทำใหม่ครับ แม็กแท้ เลขทะเบียนงามๆครับ จัดไปในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยสภาพพร้อมใช้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีได้เลยครับว่าใช้งานได้จริงจังแน่นอนนะครับ รถสวยมากอยู่ที่รังสิตไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้ภายในก็สวยภายในงามๆเลยครับ เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานตัวท็อปนะครับ สองจุดศูนย์ ตัวนี้ดีเซลครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่ง เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกครับกว้างขวางนั่งสบาย เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ กับทรงสวยๆแบบนี้ ภายในก็งามๆนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ก็มีหลายคนอาจจะกังวลในส่วนของการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ เพราะว่าเชฟไม่อยู่ในเมืองไทยแล้ว จะซ่อมยังไง จะดูแลที่ไหน ก็ต้องแจ้งตามตรงนะครับ ต้องศึกษาเพิ่มเติมครับ มีอู่แล้วก็มีช่างเก่งๆครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Captiva ขับ หรือ Chevrolet ขับนะครับ มีกลุ่มคนที่ใช้งานจะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนครับรถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ใครที่กำลังหารถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่ง คันนี้ต้องบอกเลยว่าแจ่มครับ หาเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อะไหล่และการซ่อมบำรุงดูแล ยังมีอู่เก่งๆ มีอะไหล่ครับ ผมศึกษามาปีกว่าแล้วครับ ตั้งแต่เชฟโรเลตย้ายฐานออกไปจากเมืองไทย ก็ด้วยกังวลว่าแล้วเชฟโรเลตจะอยู่ได้อย่างไร คนที่ใช้เชฟจะซ่อมที่ไหน และถ้ามีรถมาขายลูกค้าจะซ่อมที่ไหนนะครับ ก็ศึกษาแล้วนะครับโดยรวมนะครับ มีอู่เก่งๆ เยอะมากครับ แล้วก็มีอะไหล่เข้ามาไม่ขาดสายครับ มีอู่เขาสั่งอะไหล่อยู่แล้วครับ อะไหล่ก็มีสำรองครับ ฉะนั้นคนที่เข้าใจนะครับ ที่เล่นเชฟ ก็จะได้ในส่วนของสภาพและราคานะครับ ได้ปีนะครับ ต้องบอกเลยว่าค่ายใหญ่ๆ ปี สองพันสิบ นี่ไม่ได้นะครับ ราคานี้นะครับ ฉะนั้นฝากไปเป็นตัวเลือกนะครับ เผื่อจะมีคนชอบและสนใจกับ สองจุดศูนย์ ออโต้ดีเซล นะครับ รถสวยสมบูรณ์ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อ การันตีไม่แท้ครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องทุกอย่างครับ ไม่มีชนหนัก ไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำไม่จมนะครับ ครบพร้อมทุกอย่างครับ สามารถโอนได้เลยครับ รถถูกต้องครับ รถสวยครับ หน้าเดิมหลังเดิม การันตีได้เลยครับว่าไปโดนแน่นอนครับ คันนี้สวยพร้อมแบบนี้นะครับ ราคานี่ซื้อสภาพนะครับ หลายคนอาจจะกังวลหรือสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมขายแพง ก็ดูสภาพดูทรงอะไรกันนะครับ เฉพาะล้อกับยางนี่ก็เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ซื้อสภาพนะครับ ซื้อความหล่อไป ใครที่ชอบก็ต้องเข้าใจนะครับ ราคานี้ถามว่าเชฟโรเลตตัวนี้ถ้าขายอยู่กันตามตลาดขายเท่าไหร่ ก็น่าจะอยู่ประมาณสักแสนปลายๆหรือแสนแปดแสนเก้านั่นนะครับ ฉะนั้นตัวเนี้ยก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสน